จัดการศึกษาเพื่อสร้างคนดี มีความรู้ ส่งเสริมทักษะอาชีพ สืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
วิสัยทัศน์โรงเรียนบ้านหลวง ที่มุ่งเน้นให้นักเรียนเป็นคนดี มีทักษะชีวิต รักบ้านเกิด สืบสานหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร
โรงเรียนบ้านหลวง อำเภอบ้านหลวง จังหวัดน่าน เป็นโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษา รุ่นที่ 4 ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อปลูกฝังค่านิยม คุณธรรม จริยธรรม เพื่อให้เด็กเติบโตเป็นพลเมืองที่ดี มีคุณธรรม ส่งเสริมและสนับสนุนให้เด็กมีความประพฤติดี ให้ได้รับการศึกษาจนสำเร็จการศึกษา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ในเขตพื้นที่บริการอำเภอบ้านหลวง 4 ตำบล 26 หมู่บ้าน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ
โรงเรียนบ้านหลวงได้บริหารจัดการและพัฒนาการศึกษา ทางด้านปัจจัย กระบวนการ และผลผลิต ครอบคลุมรอบด้าน ด้วยกระบวนการตามบ้านหลวงโมเดล ดังนี้
B. Brainstorming การระดมความคิด A. Attitude เจตคติของการทำงานที่ดี N. Network Education เครือข่ายทางการศึกษา L. Learning Society สังคมแห่งการเรียนรู้ U. Unity ความเป็นเอกภาพภายในองค์กร A. Achievement ความสำเร็จขององค์กร N. Need ความต้องการในการจัดการศึกษา และ G. Goal มีเป้าหมายร่วมกัน
ส่งผลให้สถานศึกษามีการพัฒนาอย่างมีเป้าหมายของการเป็นโรงเรียนคุณธรรม มุ่งสู่ความสำเร็จตามเป้าหมาย วิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าประสงค์ของสถานศึกษา ประสานพลังเครือข่ายที่เข้มแข็ง มีคณะกรรมการสถานศึกษา ชมรมศิษย์เก่า เครือข่ายผู้ปกครอง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานอื่น ๆ เพื่อระดมความคิด พลังความช่วยเหลือ แก้ปัญหา และสนับสนุนพัฒนาการศึกษาสู่นักเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ
โรงเรียนบ้านหลวงมีการพัฒนาภูมิทัศน์ จัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และพัฒนาด้านอื่น ๆ ของนักเรียนอย่างรอบด้าน อาคารสถานที่ ห้องเรียน ห้องน้ำ ห้องปฏิบัติการที่มีความมั่นคง ปลอดภัย สะอาด สวยงาม ถูกสุขลักษณะ มีอุปกรณ์ สิ่งอำนวยความสะดวกอย่างเพียงพอ
จากการวางแผนและดำเนินการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและรอบด้าน ทั้งความสามารถด้านการอ่าน เขียน การสื่อสารทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษาที่สาม ส่งผลทำให้นักเรียนมีสุขภาพจิตและสุขภาพกายที่ดี อีกทั้งมีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องส่งเสริมให้นักเรียนเป็นคนดี ทำดี ปฏิบัติดี อ่อนน้อมถ่อมตน มีจิตสาธารณะ สอดคล้องกับอัตลักษณ์ของโรงเรียน คือ ยิ้ม ไหว้ ทักทายกัน จากสถานการณ์การแพร่ระบาดระลอกใหม่ และการอุบัติสายพันธุ์ใหม่ของโรคโควิด-19 ผู้ติดเชื้อจะแสดงอาการเจ็บป่วยที่ไม่รุนแรง หรือไม่แสดงอาการเลย แต่ยังสามารถแพร่เชื้อให้กับผู้ใกล้ชิดได้อย่างง่ายดายและรวดเร็ว ทำให้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มมากขึ้น
ถึงอย่างไรก็ตาม โรงเรียนบ้านหลวง มีการกำหนดมาตรการควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 อย่างเคร่งครัด มีการตั้งด่านคัดกรองก่อนเข้าภายในโรงเรียนทางประตูเข้าออก 2 จุด ติดตั้งจุดล้างมือและเจลแอลกอฮอล์ให้กับครู บุคลากร และนักเรียนอย่างเพียงพอ ให้ครูที่ปรึกษาและครูผู้สอนสังเกตอาการเจ็บป่วยของนักเรียนทุกวัน ให้ครูที่ปรึกษาสำรวจการเดินทางเข้าออกนอกพื้นที่ต่างจังหวัดของนักเรียน ผู้ปกครอง ญาติ และผู้ใกล้ชิด ในช่วงเทศกาลต่างๆ และรายงานข้อมูลให้กับฝ่ายบริหารโรงเรียนทุกวัน เพื่อนำไปเป็นข้อมูลในการประเมินสถานการณ์ได้ทันท่วงที ประชาสัมพันธ์ เน้นย้ำให้นักเรียนทุกคนสวมหน้ากากอนามัยอยู่ตลอดเวลา ทั้งในเวลาเรียนและนอกห้องเรียน สำหรับการฉีดวัคซีนของนักเรียน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้มีนโยบายในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ให้นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ที่มีความประสงค์รับวัคซีนไฟเซอร์ ได้รับการฉีดวัคซีนตามไทม์ไลน์การฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้แก่นักเรียนที่กำหนดไว้ โดยโรงเรียนบ้านหลวงมีนักเรียนได้รับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ เข็มที่ 1 จำนวน 309 คน เข็มที่ 2 จำนวน 309 คน และเข็มที่ 3 จำนวน 307 คน โดยมีนักเรียนที่ไม่ประสงค์ขอรับการฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 และ 3 จำนวน 2 คน
ในส่วนของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีผู้ได้รับการฉีดวัคซีนตามไทม์ไลน์การฉีดวัคซีนเข็มที่ 1 และเข็มที่ 2 ครบทุกคน ส่วนการฉีดวัคซีนเข็มที่ 3 กำลังดำเนินการขอรับการฉีดวัคซีนตามไทม์ไลน์การฉีดวัคซีนแต่ละยี่ห้อที่ประสงค์ขอรับการฉีดวัคซีนในสถานพยาบาลภาครัฐและเอกชนต่อไป
ในปีการศึกษา 2565 ฝ่ายบริหารโรงเรียนบ้านหลวงยังคงมีนโยบายที่จะขับเคลื่อนการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของนักเรียนเป็นที่ตั้ง
มีการใช้มาตรการเพิ่มระยะห่างทางสังคม Social Distancing นำเทคโนโลยีสารสนเทศร่วมกับเทคโนโลยีทางการศึกษามาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอนมากยิ่งขึ้น การเตรียมความพร้อมฝ่าโควิด-19 ไปด้วยกัน ด้วย 3 ส
สที่ 1 สุขภาพ ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง พักผ่อนให้เพียงพอ ใช้วิธีคลายเครียดอย่างเหมาะสม ปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัด
สที่ 2 สติ ติดตามข่าวสารอย่างมีสติและเสพข่าวที่สร้างสรรค์
สที่ 3 สื่อสาร ติดต่อกับคนที่เรารัก สื่อสารด้วยโทรศัพท์มือถือ เติมเต็มกำลังใจให้กันอย่างสม่ำเสมอ ให้เชื่อมั่นว่าปัญหาย่อมมีทางออก
ทุกๆสิ่งจะค่อยๆดีขึ้น